กุ๊กกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกว่าสีฉูดฉาดแดงแป๊ะเขียวปี กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุกยูฮูเลยดี ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งรถค่ายคางอีอี แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งเราหน้าห้องป้าหมูหมี ลูกกวางปวดท้อง ลูกกบปวดท้อง นกกระจิบนกแก้วปวดท้อง นกกระจิบปวดท้อง ทุกตัวนั่งลงหน้าห้องป้าหมูหมี ป้าหมูหมีบอกว่าเด็กน้อยลูกกวาดอร่อยแต่ระวัง หน่อยสิ มีสารพิษปนอย่างนี้จึงปวด สีสวยมีสารพิษปนด้วยถึงจึงปวดท้องแบบนี้ เด็กๆต่างตั้งใจฟังโตไประวังตัวเองดีๆ วันนี้เราหายปวดท้องเด็กๆจะต้องขอบคุณค่ะป้าหมูหมี จบแล้ว
ค่ะ